ฤดูกาลนี้ในศึกบุนเดสลีกากลายเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลชาวไทยพูดถึงมากที่สุดในรอบหลายปี เพราะมีชื่อของนิโก้แข้งหนุ่มชาวไทยที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในลีกระดับสูงสุดของเยอรมนีอย่างแท้จริง จากดาวรุ่งที่หลายคนยังไม่รู้จัก สู่การเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมจ่าฝูงในเวลานี้ เส้นทางของเขาถูกยกให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะไทยรุ่นใหม่ และยังกลายเป็นหัวข้อร้อนในวงการฟุตบอลอาเซียนทั้งหมด ทุกสุดสัปดาห์ชื่อของนิโก้จะปรากฏอยู่บนพาดหัวของเว็บไซต์กีฬาทั้งในยุโรปและเอเชีย ด้วยฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เขาไม่ใช่นักเตะที่มีร่างกายใหญ่โตที่สุดในสนาม แต่จิตใจของเขาแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ ทุกครั้งที่ได้ลงสนามเขาเล่นด้วยความมั่นใจความกล้าและความมุ่งมั่นแบบไม่มีหวั่นแม้ต้องเจอกับกองหลังระดับโลกเขาก็ไม่เคยแสดงความกลัวออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว จากการย้ายมาค้าแข้งในยุโรปเมื่อไม่กี่ปีก่อน หลายคนยังจำภาพวันเปิดตัวของนิโก้ได้ดี เด็กหนุ่มจากเอเชียคนหนึ่งที่ยืนยิ้มเขินๆท่ามกลางสื่อเยอรมันแต่ใครจะคิดว่าเพียงไม่กี่ฤดูกาลต่อมา เขาจะกลายเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ของทีม และที่สำคัญที่สุด เขากำลังพาทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาอย่างสง่างาม ความสำเร็จของนิโก้ไม่ได้มาเพราะโชค เขาฝึกซ้อมหนักเกินกว่าคนทั่วไปจะจินตนาการได้ เพื่อนร่วมทีมเคยให้สัมภาษณ์ว่านิโก้คือหนึ่งในนักเตะที่มาถึงสนามเป็นคนแรกและกลับเป็นคนสุดท้ายเสมอ เขาทุ่มเทกับการพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อพิสูจน์ว่าคนเอเชียก็สามารถยืนหยัดในลีกใหญ่ของยุโรปได้อย่างเท่าเทียม โค้ชของทีมกล่าวชื่นชมในงานแถลงข่าวหลังเกมว่า สิ่งที่ผมชอบในตัวเขามากที่สุดคือความเป็นมืออาชีพ เขาไม่เคยบ่นไม่เคยยอมแพ้และมักจะทำให้ทีมเล่นดีขึ้นเสมอเมื่ออยู่ในสนาม คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนบอลไทยจำนวนมากเชื่อว่า วันหนึ่งนักเตะไทยคนอื่นก็อาจไปถึงระดับนี้ได้เช่นกัน และในขณะที่นิโก้สร้างชื่อเสียงในยุโรป ข่าวอีกด้านหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนก็กลายเป็นที่ฮือฮาไม่แพ้กัน การประกาศเปิดตัว สนามฟุตบอลแห่งใหม่ ที่มีความจุสูงถึง 60,000 ที่นั่งซึ่งถือเป็นหนึ่งในสนามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การก่อสร้างครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการกีฬา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความฝันของภูมิภาคที่อยากเห็นฟุตบอลอาเซียนก้าวขึ้นสู่เวทีโลก สนามแห่งนี้ออกแบบด้วยเทคโนโลยีทันสมัยระดับโลก หลังคาสามารถเปิดปิดได้ระบบแสงสว่างถูกควบคุมด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และพื้นที่รอบๆสนามถูกออกแบบให้เป็นศูนย์รวมด้านกีฬาและวัฒนธรรม มีทั้งพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลอาเซียน ร้านค้าสนามซ้อมและศูนย์ฝึกเยาวชนนี่ไม่ใช่แค่สนามฟุตบอลแต่มันคือ หัวใจของความฝันของแฟนบอลในภูมิภาคนี้ เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกมาชาวอาเซียนต่างตื่นเต้นเพราะนี่อาจกลายเป็นสนามเหย้าแห่งอนาคตขององค์การแข่งขันระดับนานาชาติเช่นซีเกม เอเชียนคัพหรือแม้แต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในอนาคต แฟนบอลหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่อาเซียนจะมีสนามที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลก ในโลกออนไลน์มีภาพจำลองของสนามถูกแชร์นับหมื่นครั้ง ภาพแสดงให้เห็นอัฒจันทร์ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแฟนบอลหลากหลายชาติธงของไทยเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และกัมพูชาโบกสะบัดอยู่เคียงกันอย่างสวยงาม แสงไฟส่องลงกลางสนามที่เขียวสดราวกับพรม ภาพนั้นทำให้หลายคนรู้สึกขนลุก เพราะมันคือภาพของอาเซียนในฝันที่รวมพลังกันด้วยฟุตบอล แฟนบอลไทยจำนวนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเห็นนิโก้ได้กลับมาเล่นที่สนามแห่งนี้ในวันหนึ่ง เพราะนั่นจะเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่สมบูรณ์จากเด็กหนุ่มไทยที่เริ่มต้นในลีกเล็กๆสู่การเป็นนักเตะในบุนเดสลีกาแล้วกลับมาสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนในบ้านเกิด แม้ตอนนี้นิโก้จะอยู่ไกลถึงเยอรมนี แต่ทุกครั้งที่เขาลงสนามเขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เขายังให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันว่า ผมยังติดตามฟุตบอลไทยและอาเซียนเสมอ ผมอยากเห็นพวกเราพัฒนาไปด้วยกันคำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ และกลายเป็นไวรัลที่อบอุ่นหัวใจแฟนบอลไทยทั้งประเทศ สำหรับนิโก้การได้พาทีมอยู่จ่าฝูงบุนเดสลีกาไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเขาบอกเสมอว่าความฝันของเขาคือการได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นในยุโรปมากขึ้น และอยากกลับมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคต แม้ตอนนี้เขาจะมีสัญญากับทีมใหญ่ในเยอรมนี แต่หัวใจของเขายังผูกพันกับธงไตรรงค์ สื่อเยอรมันรายงานว่าสโมสรชั้นนำในยุโรปเริ่มจับตานิโก้อย่างใกล้ชิด ทั้งจากพรีเมียร์ลีกลาลีกาและเซเรียอา หลายทีมสนใจดึงตัวเขาไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้า เพราะสไตล์การเล่นของเขามีเอกลักษณ์ ผสมผสานระหว่างเทคนิคแบบเอเชียกับความดุดันของยุโรป ซึ่งหาได้ยากในนักเตะวัยเท่ากัน ในขณะที่ความสำเร็จของนิโก้กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลก การเปิดสนามแห่งใหม่ในอาเซียนก็ยิ่งช่วยขยายความฝันของแฟนบอลทั้งภูมิภาค เพราะสนามนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ฟุตบอลอาเซียนจะก้าวขึ้นไปเทียบระดับกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ได้อย่างภาคภูมิ ทุกคนต่างเฝ้ารอวันที่เสียงนกหวีดแรกดังขึ้นในสนามแห่งนั้น พร้อมเสียงเชียร์จากผู้คนกว่า 60,000 คนที่จะร่วมร้องเพลงชาติของแต่ละประเทศด้วยหัวใจเดียวกัน หัวใจของฟุตบอลแม้จะอยู่ในยุโรป แต่นิโก้ยังคงติดต่อกับเพื่อนนักเตะในไทยอยู่เสมอ เขามักส่งข้อความให้กำลังใจรุ่นน้องในลีกไทย และติดตามข่าวทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ทีมชาติลงแข่งเขาจะโพสต์รูปหรือข้อความสั้นๆลงบนโซเชียลของตัวเองเพื่อแสดงความสนับสนุน แฟนบอลจึงรู้สึกว่าเขาไม่ได้ห่างไกลเลย เขายังเป็นเด็กหนุ่มไทยคนเดิมที่แค่มีโอกาสได้เติบโตในลีกระดับสูงกว่าเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลเยอรมันรักนิโก้ก็คือทัศนคติของเขา เขาไม่เคยโวยวายใส่กรรมการไม่เล่นสกปรกและให้เกียรติคู่แข่งเสมอหลังจบเกมเขามักจะเดินไปขอบคุณแฟนบอลและเด็กเก็บบอลทุกครั้ง ภาพเหล่านี้ถูกถ่ายและแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางจนหลายคนบอกว่านี่คือ นักเตะที่เล่นด้วยหัวใจมากกว่าชื่อเสียง การเล่นของเขาจึงมีทั้งพลังและความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ในห้องแต่งตัวนิโก้เป็นเหมือนพลังบวกของทีมเขาไม่พูดมากแต่จะยิ้มเสมอเขามักจะพูดประโยคสั้นๆกับเพื่อนร่วมทีมว่าเราทำได้ก่อนลงสนามคำพูดนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นที่แพร่กระจายไปทั่วทีมทุกคนรู้ว่าถ้ามีนิโก้อยู่ในสนามทีมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนก็ตาม และในเกมสำคัญนัดหนึ่งกับทีมคู่แข่งแย่งตำแหน่งจ่าฝูงเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดในนาทีสุดท้ายของเกมเขาได้บอลจากกลางสนามเลี้ยงผ่านผู้เล่น3คนก่อนจะยิงเสียบมุมอย่างเฉียบคมเสียงเฮดังลั่นสนามผู้บรรยายตะโกนชื่อเขาซ้ำๆนิโก้ นิโก้แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือน้ำตาบางคนไหลออกมาด้วยความตื้นตันเพราะประตูนั้นทำให้ทีมขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างเป็นทางการ หลังเกมจบเขาถูกสัมภาษณ์ทันทีสื่อถามว่าเขารู้สึกอย่างไรที่กลายเป็นฮีโร่ของทีมเขายิ้มและตอบอย่างถ่อมตัวว่ามันเป็นผลของทีมเราชนะเพราะเราทุกคนทำเต็มที่ผมแค่ทำหน้าที่ของตัวเองคำตอบเรียบง่ายแต่ทรงพลังเพราะมันสะท้อนถึงตัวตนของเขาอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันกระแสในไทยก็ร้อนแรงขึ้นทุกวันเด็กๆตามสนามซ้อมในจังหวัดต่างๆเริ่มใส่เสื้อเบอร์เดียวกับนิโก้มีภาพเด็กเล็กเลียนแบบท่าดีใจของเขาหลังยิงประตูลงในโซเชียลมากมายคุณครูและโค้ชเยาวชนหลายแห่งบอกว่าเด็กๆอยากฝึกซ้อมหนักขึ้นเพราะเห็นตัวอย่างว่าคนไทยสามารถประสบความสำเร็จในยุโรปได้จริง ส่วนในอาเซียนข่าวการสร้างสนามฟุตบอลขนาดยักษ์ก็ยังเป็นประเด็นหลักของวงการกีฬาภาพจำลองของสนามถูกเผยแพร่เพิ่มขึ้นมีรายละเอียดใหม่ออกมาว่าพื้นสนามจะสามารถปรับได้ทั้งแบบหญ้าจริงและหญ้าเทียมมีที่นั่งสำหรับผู้พิการและระบบเสียงรอบทิศทางเหมือนคอนเสิร์ตสนามแห่งนี้ไม่เพียงแต่รองรับการแข่งขันฟุตบอลแต่ยังสามารถจัดคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์ระดับโลกได้ด้วยถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาท รัฐบาลของประเทศเจ้าภาพยืนยันว่าจะเปิดใช้สนามนี้ภายใน 3 ปีข้างหน้าและตั้งเป้าเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับอาเซียนหรือเอเชียทันทีที่แล้วเสร็จความจุ 60,000 ที่นั่งทำให้แฟนบอลทั่วภูมิภาคตั้งความหวังว่าจะได้เห็นทีมชาติไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และกัมพูชามาเล่นกันที่นี่ในอนาคต นิโก้เองเมื่อรู้ข่าวนี้เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันว่า ผมดีใจที่เห็นฟุตบอลในภูมิภาคของเราก้าวหน้า ผมอยากกลับไปเล่นที่นั่นสักวัน ไม่ว่าจะในเกมทีมชาติหรือแมตช์พิเศษ คำพูดนั้นทำให้แฟนบอลไทยจำนวนมากยิ่งรู้สึกใกล้ชิดกับเขามากขึ้น เพราะไม่ว่าชื่อเสียงจะใหญ่แค่ไหน เขายังมีหัวใจของคนที่ไม่ลืมบ้านเกิด ในขณะเดียวกันโค้ชของเขาก็เริ่มพูดถึงการขยายบทบาทของนิโก้ในทีม จากเดิมที่เป็นปีกฝั่งซ้ายเขาเริ่มได้รับมอบหมายให้เล่นบทบาทกึ่งเพลย์เมเกอร์คอยเชื่อมเกมจากกลางสนาม ความเข้าใจในเกมและการตัดสินใจที่เฉียบขาดทำให้ทีมเล่นได้สมดุลขึ้น สื่อเยอรมันรายงานว่านิโก้คือหัวใจใหม่ของทีมจ่าฝูง และตั้งคำถามว่าเขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นแห่งปีของลีกได้หรือไม่ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อให้เขา แต่ยังทำให้วงการฟุตบอลไทยได้รับความสนใจมากขึ้น สโมสรในยุโรปเริ่มมองหานักเตะไทยรุ่นใหม่เข้ามาทดสอบฝีเท้าเพิ่ม มีการพูดคุยระหว่างเอเย่นต์และสโมสรไทยลีกหลายแห่งเพื่อสร้างโครงการพัฒนาเยาวชนร่วมกับทีมในยุโรป ซึ่งทั้ง